รองนายกรัฐมนตรีเปิดนิทรรศการมรดกโนราและกิจกรรมวัฒนธรรมถิ่นใต้เทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบรอบ 90 พรรษาครับ ดร.วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีประธานเปิดนิทรรศการมรดกโนราและกิจกรรมวัฒนธรรมถิ่นใต้ภายใต้ชื่องานน้อมกราบสิริการสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบรอบ 90 พรรษาณ ชุมชนเมืองเก่าสงขลาพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสงขลาและหอศิลป์สงขลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 6-14 สิงหาคม 2565 เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบรอบ 90 พรรษา
อีกทั้งเป็นการเปิดพื้นที่ทางวัฒนธรรมและส่งเสริมรักษาภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของภาคใต้ โดยเฉพาะเรื่องโนราและผ้าพื้นถิ่นให้กับคนในชุมชน ได้ทำรงไว้ซึ่งวัฒนธรรมประเพณี วิถีชีวิตท้องถิ่นอันดีงาม และจากโนราไทยไปเวนิสที่ได้รับการตอบรับจากมหาชนร่วมเป็นกำลังใจ เอาใจช่วยทั่วโลกเกิดเป็นโครงการต่อเนื่อง คือการนำโนราเวนิสกลับมาจัดแสดงที่ประเทศไทยจังหวัดสงขลาในครั้งนี้ด้วยค่ะ